สวัสดีครับ การต่อสู้กลางอากาศนี่สำคัญมากนะครับ ความได้เปรียบเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการเมื่อเกิดการเผชิญหน้ากัน ความได้เปรียบมีอะไรบ้าง ก็เช่น สมรรถนะของเครื่องบิน อาวุธ นักบิน ยุทธวิธีนะครับ การสร้างเครื่องบินก็ต้องมีข้อมูลของฝ่ายตรงข้ามว่าเป็นอย่างไรบ้าง แล้วสร้างมันขึ้นมานะครับ แน่นอนว่าไม่มีเครื่องบินลำไหนสมบูรณ์แบบ แต่ต้องรู้จุดเด่นของตัวเอง รู้จุดด้อย แล้วหายุทธวิธีมารับมือหากต้องเผชิญหน้ากันนะครับเครื่องบินแต่ละรุ่นมีความสามารถไม่เท่ากัน อย่างเช่น f-16 มีความเร็ว มีความคล่องตัว แต่ว่า mig-29 เนี่ยมีมุมยิงที่มากกว่านะครับ f-16 มีอาวุธที่มีระยะยิงไกลกว่า อาวุธของ mig-29 สั้นกว่า เมื่อต้องเจอกันนะครับ f-16 ก็ต้องไม่พยายามเข้าไปใกล้ mig-29 ใช้อาวุธยาวจัดการนะครับ ส่วน mig-29 ก็ต้องพยายามคลุกวงในแล้วครับ หาตำแหน่งที่ดีในการจัดการ แล้วแต่ใครจะเข้าสู่ใครก่อนกันนะครับ เรื่องยุทธวิธีของสหรัฐอเมริกานี่จะได้เปรียบรัสเซีย เพราะว่าเครื่องบินของรัสเซียสหรัฐอเมริกาศึกษาสมรรถนะ วิธีการเข้าจัดการที่ได้เปรียบมาก่อนแล้วนะครับ ที่ผ่านมาเครื่องบินของรัสเซียเนี่ยตกอยู่ในมือของสหรัฐอเมริกามากมาย ไม่ว่าจะเป็น mig-21 mig-29 su-27 เป็นต้นนะครับ แต่ว่าสหรัฐอเมริกาก็ยอมรับว่าเครื่องบินตระกูลแฟรงเกอร์ ไม่ว่าจะเป็น su-27 su-30 su-สามสิบสาม เนี่ยมีความอันตรายนะครับ เพราะว่ามีความคล่องตัวเป็นอย่างมาก การสร้างเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาจึงสร้างมาเพื่อจัดการกับแฟรงเกอร์เป็นหลัก และสหรัฐอเมริกาก็ได้สร้างเครื่องบิน stealth ขึ้นมานะครับ อย่าง f-22 Raptor ทางรัสเซียก็รื้อโครงการเครื่องบิน stealth ของตัวเองเช่นกันนะครับ แต่ว่าระหว่างนี้ยังไม่เสร็จอย่าง su-57 นั่นเอง ทางออกของรัสเซียคือนำคุณสมบัติอันยอดเยี่ยมของแฟรงเกอร์มาใส่อุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพเข้าไปนะครับ เพื่อตามล่าเครื่องบิน stealth โดยเฉพาะ จึงเป็นที่มาของ su-35 Stealth Hunter นะครับ นี่คือเครื่องบินรบที่เก่งที่สุดของรัสเซียณตอนนี้ แล้วก็มีคำถามว่า su-35 มันเป็นเจ้าแห่งการ dogfight ไหม su-35 จะรอดจากเงื้อมือของเครื่องบิน stealth ไหมนะครับ แอดมินจะพาไปดูบทความของ National Interest Organization นะครับ ว่าเป็นอย่างไร เป็นบทความลงไว้วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานี้เองนะครับ เขาบอกว่าจุดเด่นของ su-35 คือความเร็ว แล้วก็มีขีปนาวุธที่มีความเร็ว สามารถบรรทุกอาวุธได้เยอะ มีความสามารถในการต่อสู้ระยะนอกสายตาหรือว่าระยะไกลนะครับ และ su-35 อาจเป็นเครื่องบินที่ดีที่สุดในการ dogfight นาโต้รายงานชื่อ su-35 ว่า Flanker E นะครับ ความโดดเด่นคือความสามารถด้านอาวุธและก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของ su-35 เทียบเท่ากับ f-15 Eagle แล้วก็ Eurofighter Typhoon รวมถึง dassault rafale ด้วยนะครับ มีคำถามว่า su-35 เนี่ยจะสู้ f-22 Raptor กับ f-35 Lightning ทู ได้หรือไม่ su-35 พัฒนามาจาก su-27 เครื่องบินของสหภาพโซเวียตในยุคของสงครามเย็นนะครับ และ su-27 ไม่เคยสู้กับเครื่องบินของชาติตะวันตกมาก่อน ผลงานของ su-27 คือจัดการกับ mig-29 ได้ สี่ ลำนะครับในสงครามเอธิโอเปียเอริเทรีย ตอนแรกการพัฒนา su-35 จะมีปีกขนาดเล็กหรือว่า canard เหมือนกับ su-30 นะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ ตัวที่ไม่มีปีกเล็กนี่จะเรียกว่า su-35 เอช เริ่มพัฒนาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ เปิดตัวในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็ผลิตในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ su-35 มีการเคลื่อนที่ที่ถูกควบคุมโดย Thrust Vectoring ก็คือท่อไอพ่นเปลี่ยนทิศทางได้ ทำให้เปลี่ยนทิศทางได้เร็วนะครับ ทำงานคล้ายกับ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor ทำให้มุมการโจมตีของ su-35 เนี่ยสูงมาก ก็คือสามารถเคลื่อนที่ไปด้านหน้า โดยที่หัวเครื่องเนี่ยหันไปด้านอื่นได้นะครับ คล้ายๆกับการ drift ของรถนั่นเอง เข้าใจง่ายๆคือ su-35 drift กลางอากาศได้ แน่นอนจะทำให้ su-35 สามารถหลบหลีกขีปนาวุธได้ดี แล้วก็หามุมในการต่อสู้ได้เยี่ยมนะครับ ความเร็วของ su-35 อยู่ที่ สองจุดสองห้า มัคนะครับ หรือว่าประมาณ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ระดับเพดานบินสูงนะครับ เทียบเท่ากับ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor แต่ว่า su-35 เนี่ยไม่สามารถทำ Super Cruise เหมือนกับ Raptor ได้ Super Cruise ก็คือความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ใช้ After Burner นะครับ เพดานบิน su-35 เท่าๆกับ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor แล้วก็ f-15 Eagle นะครับ สูงกว่าทั้ง Super Hornet Rafale แล้วก็ เอฟ สามสิบห้า พิสัยการบินของ su-35 ใช้ถังน้ำมันภายในได้ประมาณ สามพันสองร้อยสิบแปด กิโลเมตรนะครับ ถ้าเพิ่มถังน้ำมันภายนอกจะได้ประมาณ สี่พันห้าร้อย กิโลเมตร เฟรมของ su-35 เป็นไทเทเนียมที่มีน้ำหนักเบา เครื่องยนต์มีการปรับปรุงให้ใช้งานได้นานขึ้นนะครับ มีอายุการใช้งานประมาณ หกพัน ชั่วโมงบิน สำหรับ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor แล้วก็ เอฟ สามสิบห้า มีอายุอยู่ที่ แปดพัน ชั่วโมงบินนะครับ su-35 ไม่ได้เป็น stealth นะครับ แต่ว่ามีการปรับให้ลดค่า อาร์ ซี เอส ลง มีค่า อาร์ ซี เอส ประมาณ หนึ่งถึงสาม ตารางเมตรนะครับ เท่าๆกับ Super Hornet Rafale แล้วก็ Eurofighter su-35 มีจุดติดอาวุธ สิบสอง จุดนะครับ มากกว่าทั้ง เอฟ สิบห้า Eagle C แล้วก็ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor รวมถึง เอฟ สามสิบห้า ด้วยนะครับ อาวุธสามารถใช้ เค เจ็ดสิบเจ็ด เอ็ม มีพิสัยอยู่ที่ประมาณเกือบ สองร้อย กิโลเมตรนะครับ ขีปนาวุธพิสัยใกล้ก็เช่น อาร์ เจ็ดสิบสี่ สามารถเล็งได้ด้วยหมวกนักบินนะครับ มีระยะยิงอยู่ที่ สี่สิบ กิโลเมตร แล้วก็มีขีปนาวุธ อาร์ ยี่สิบเจ็ด อาร์ สามสิบเจ็ด นะครับ ที่ใช้กับเครื่องบิน เอ แวค หรือว่าเครื่องบินเตือนภัยโดยเฉพาะด้วย su-35 มีปืน สามสิบ มิลลิเมตร หนึ่งร้อยห้าสิบ นัดนะครับ มีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ดี เรดาร์เป็นแบบ อี อาร์ บี อี นะครับ อันนี้เป็น PESA หรือว่า Passive Electronically Scan Array นะครับ ซึ่งเรดาร์ตัวนี้ตรวจจับเครื่องบิน stealth ได้ดี ติดตามเป้าหมายได้ สามสิบ เป้าหมายนะครับ ตรวจจับเครื่องบิน stealth ได้ แปดสิบ กิโลเมตรนะครับ เรดาร์ PESA ของ su-35 ข้อเสียก็คือตรวจจับได้ง่าย แล้วก็โดนแจมได้ง่ายกว่าเรดาร์แบบ อี เอส เอ นะครับ หรือว่า Active Electronically Scan Array นะครับ ถ้าเจอกับ f-35 ขึ้นอยู่กับว่า su-35 เนี่ยจะตรวจจับ f-35 ได้เร็วแค่ไหนนะครับ ถ้าหลุดมาเจอระยะประชิดเนี่ย su-35 ได้เปรียบ แต่ว่า f-35 ก็มีระบบเซ็นเซอร์ที่ดีนะครับ อาจจะยิงก่อน แต่ว่า su-35 ก็มีระบบ Electronic Warfare ที่ดี ที่อาจจะสามารถหลบขีปนาวุธของ เอฟ สามสิบห้า ได้นะครับ ความคิดของแอดมินนะ ถ้า su-35 เจอกับ เอฟ สามสิบห้า นะครับ เอฟ สามสิบห้า ได้ยิงก่อนสี่ลูก ถ้ายิงถูกนะครับ su-35 นี่จบเกมนะครับ แต่ถ้าพลาดนะครับ su-35 ก็จะไล่ เอฟ สามสิบห้า จนมุม แล้วก็กลายเป็นผัดกะเพราหมูกรอบไปในที่สุดนะครับ แต่ว่า เอฟ สามสิบห้า คงไม่มาลำเดียวแน่นอนนะครับ เอฟ สามสิบห้า คงเปิดแล้วให้เครื่องบินลำอื่นเนี่ยจัดการ ขึ้นอยู่กับว่า su-35 จะเหนียวแค่ไหนแล้วล่ะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับการแจมเรดาร์เป็นหลักแล้วครับงานนี้ พิสัยของขีปนาวุธของสหรัฐอเมริกานี่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรนะครับ ทั้ง เอฟ ยี่สิบสอง Raptor แล้วก็ เอฟ สามสิบห้า บรรทุกขีปนาวุธได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ su-35 มีความคล่องตัวแล้วก็มีเรดาร์ เออร์บิส อี แล้วก็ระบบติดตาม ไอ อาร์ เอช ที นะครับ แต่ว่าในอดีตเนี่ยประสิทธิภาพของเรดาร์แบบนี้แบบปีซ่าแล้วก็อุปกรณ์เหล่านี้นะครับใช้การได้ไม่ดีนักในอดีตนะครับ นี่เขาเลยไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ได้จริงกับ su-35 หรือไม่นะครับจากบทความนะครับสรุปว่า su-35 เป็นเครื่องบินที่ดีที่สุดในเครื่องบินในยุคที่สี่เท่านั้นนะครับ แต่กับเครื่องบินสเตลแล้วเนี่ยยากที่ su-35 จะต้านทานได้นะครับ